การลอยกระทงเสร็จสิ้นหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือเรื่องของการเก็บกระทงนะคะซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครทยอยเริ่มต้นเก็บแล้วตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นค่ะโดยจุดที่มีการจัดเก็บหลักๆอยู่ที่ใต้สะพานพุทธที่กรุงเทพมหานครส่งเรือมาคอยจัดเก็บแล้วก็นำเข้าเครื่องบดคุณ Phattraporn Tanngam รายงานสดจากแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานพุทธค่ะคุณภัทรพรเชิญค่ะ
คุณปวีณาคะตอนนี้ที่จุดสะพานพุทธนั้นเป็นจุดหลักนะคะในการมีเรือที่สำหรับบดขยะที่เป็นกระทงค่ะเพราะฉะนั้นขยะจากกระทงเนี่ยค่ะจะถูกลำเลียงมาจากพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะจุดใหญ่นั่นคือสะพานพระรามแปดนะคะแล้วก็ลำเลียงมาอยู่ที่สะพานพุทธตรงจุดนี้ค่ะแต่ว่าภาพของเจ้าหน้าที่นะคะในการจัดเก็บค่ะถ้าไปดูพร้อมๆกันเนี่ยจะเห็นได้นะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้วิธีเมื่อประชาชนลอยเสร็จแล้วนะคะอย่างตรงจุดนี้สะพานพุทธนั้นลอยเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็คอยจัดเก็บเลยนะคะมีเรือเนี่ยค่ะไปสแตนบายลอยลำอยู่นะคะลอยมาแล้วระยะไม่ห่างมากนักก็เก็บลอยมาแล้วก็เก็บค่ะใช้วิธีแบบนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เป็นการเพิ่มความรวดเร็วค่ะไม่ให้กระทงนั้นต้องลอยไปไกลแล้วก็อาจจะต้องเสียเวลาในการจัดเก็บรวมถึงความเสี่ยงนะคะของทางเจ้าหน้าที่ที่ต้องอยู่บนเรือในช่วงระยะเวลาตอนกลางคืนด้วยค่ะเพราะว่าการทำงานบนแม่น้ำเจ้าพระยานั้นตอนนี้ยังมีกระแสน้ำยังมีคลื่นแรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการจัดเก็บขยะถ้าทำเร็วได้ไวเท่าไหร่นั่นเป็นผลดีต่อตัวเจ้าหน้าที่ค่ะขณะเดียวกันนะคะสำหรับขั้นตอนหลังจากที่ลอยเรือมาแล้วก็จะเอามาสู่เรือใหญ่ค่ะเป็นเรือเหล็กบนเรือใหญ่นะคะอยู่ไม่ห่างกันมากนะค่ะมีเครื่องบดขยะอยู่นะคะนำกระทงเหล่านั้นค่ะมาใส่เครนยกไปไว้ที่เครื่องบดอัดขยะการทำแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ช่วยให้ขยะที่มีมาเป็นชิ้นใหญ่นะคะสามารถย่อยได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะมีการขนใส่รถบรรทุกด้วยในช่วงประมาณชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาค่ะทางรองปลัดกรุงเทพมหานครค่ะได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์แล้วก็บอกนะคะว่าปีนี้จุดที่สะพานพุทธนั้นคนไม่เยอะค่ะแต่ว่าขยะที่มาตามจุดต่างๆนั้นทยอยมาต่อเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคนอาจจะไม่ได้ร่วมลอยกระทงนะคะแม้ว่าจะออกมาร่วมงานกันมากขึ้นก็ตามแต่ว่าไม่ได้ใช้กระทงกันมากค่ะกับอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือว่ากรุงเทพมหานครเปิดพื้นที่สามสิบสามแห่งที่เป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีสระมีคลองด้วยนะคะแล้วก็ตามคลองต่างๆด้วยให้ประชาชนได้ไปลอยกระทงค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เห็นภาพของจุดจัดเก็บตรงนี้ไม่ได้มากถ้าเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะไปฟังเสียงรองปลัดค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจที่สำนักสิ่งแวดล้อมจะต้องดำเนินการก็คือจะต้องจัดเก็บกระทงและรวบรวมกระทงทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จโดยเริ่มตั้งแต่สองทุ่มของคืนนี้ที่เก็บมานะครับแล้วก็ให้เสร็จภายในเวลาตีห้านะครับเพื่อที่จะได้รวบรวมประเภทของกระทงนะครับเพราะว่า ทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครก็ รณรงค์ในเรื่องของการใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับเพื่อลดกระทงโฟม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็คาดว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยดีขึ้นนะครับจากสถิติการจัดเก็บกระทงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับเราเก็บกระทงรวมทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณ แปดแสน ใบนะครับ แปดแสน กว่าใบแต่สถานการณ์โควิดปี หกสอง หกสาม มาจนถึง หกสี่ เนี่ยก็เริ่มลดลงมาเหลือประมาณ ห้าแสน นะครับปีที่แล้วเหลือ สี่แสน ใบซึ่งเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเนี่ยประมาณ เก้าสิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเป็นกระทงโฟมเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็คาดการณ์ว่า จำนวนกระทงอาจจะเพิ่มขึ้น นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงจุดที่กำจัดขยะกระทงค่ะตอนนี้ก็จะมีเรือลำเล็กเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านนอกของเรือลำใหญ่เนี่ยเรือลำเล็กนั้นทยอยขนลำเลียงกระทงนะคะมาจากจุดของสะพานพระรามแปดนะคะแล้วก็จะมาส่งที่จุดสะพานพุทธตรงจุดนี้ผ่านตรงเครื่องเหล็กเนี่ยก็จะมีเครื่องบดอัดขยะอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้มีการยกใส่เคนะคะในจุดที่มีการบดอัดขยะไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่เป็นกระทงทั้งหมดเนี่ยค่ะใส่รถบรรทุกแบบนี้ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะซึ่งตรงจุดนี้ค่ะเดี๋ยวพอใส่รถบรรทุกเสร็จแล้วจะขนย้ายไปยังโรงกำจัดขยะที่อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดสามแห่งด้วยกันนั่นก็คือที่บริเวณสายไหมอ่อนนุชและหนองแขมนะคะขยะที่เป็นกระทงทำมาจากธรรมชาติเนี่ยค่ะจะแยกไปอีกทีหนึ่งสำหรับโรงที่เป็นผลิตปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะเพื่อที่จะนำไปทำประโยชน์ให้ได้มากกว่านี้ค่ะนอกเหนือจากการที่นำขยะที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยจะต้องเอาไปฝังกลบค่ะนี่เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บขยะกันไปแบบนี้ที่เป็นกระทงเนี่ยค่ะ ไปจนถึงประมาณตีห้าเลยนะคะแล้วก็ช่วงเช้าประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงอาจจะได้ทราบกันค่ะว่าการลอยกระทงปีนี้แม้จะเห็นภาพคนออกมาคึกคักแต่จำนวนกระทงนั้นจะเยอะตามจำนวนคนที่เดินทางออกมาหรือไม่ค่ะนี่เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะคุณปวีณาคะ
ค่ะขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ